เลี้ยงเดิมๆเราเลี้ยงแบบวิถีของชาวบ้านแต่ณปัจจุบันเนี่ยเรามี วิชาการที่เข้ามาด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์จากมทรก็ท้ออยู่เยอะเหมือนกันเพราะว่าเราใช้ ลังโฟมใช้ตู้เย็นเก่าๆมาเป็นตู้ฟักไข่ ทั้งตู้ฟักและตู้เกิดก็อยู่ในตู้เดียวกัน แล้วมันก็อาจจะมีเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยตอนฟักเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า100 ฟองเนี่ยมัน ออกมาว่า 30-40 ซึ่งมันไม่คุ้มกับค่าไฟ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.ณปภัส ช่วยชูหนู อาจารย์ประจำคณะเกษตรศาสตร์ เราทราบว่าหมู่บ้านเขาหลักนี้มีการเลี้ยงไก่ดำและเป็นสัตว์เศรษฐกิจฐานรากที่สำคัญของชุมชนนะคะ แล้วก็จากคำบอกกล่าวของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ผู้เลี้ยงไก่ดำทำให้เราทราบว่าไก่ดำนี้เป็นที่เขาต้องการของชุมชนนะคะ คือเราพบว่าจำนวนลูกไก่หรือการผลิตไก่ดำของบ้านเขาหลักเนี่ยค่ะไม่เพียงพอกับความต้องการของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในชุมชนแห่งนี้นะคะหัวใจหลักก็คือจำนวนลูกไก่ที่จะป้อนเข้าสู่ระบบการผลิตหรือการขุนนะคะ แล้วก็การ ฟักไข่ของไก่ดำเนี่ยนะคะ โดยปกติแล้วตัวไก่ดำเองเนี่ยธรรมชาติเขาจะไม่ฟักนะคะ ต้องใช้ตู้ฟักไข่ ฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือยกระดับ จำนวนนะคะ การผลิตลูกไก่ดำให้เพียงพอกับความต้องการก่อนนะคะ ก็เลยได้ คิดค้นนวัตกรรมนะคะ ก็คือการใช้ตู้ฟักไข่นะคะในการผลิตลูกไก่นะช่วยเหลือชุมชนแห่งนี้ค่ะ
เดิมทีเนี่ย เราเลี้ยงไก่ดำมาปีนี้เป็นปีที่ 9 แต่เราประสบปัญหาในช่วงที่จังหวะที่เราเลี้ยง เพราะว่า 1 อัตราการรอดของลูกไก่เนี่ยมันน้อยมาก 2 อัตราการฟักเนี่ย ก็น้อยมากเช่นกัน สมมติว่าเราไข่เราฟัก100 ฟองเนี่ยจะออกอยู่ที่ประมาณสัก 40% หลังจากนั้นก็พยายาม หาผู้รู้เพื่อที่จะเข้ามาช่วยดำเนินการในกิจกรรมของชุมชน เพราะว่า อัตราการฟักเนี่ยเราน้อยเพราะฉะนั้นเราจะส่งให้พี่น้องในชุมชนเนี่ยไปเลี้ยงเนี่ย ก็น้อยตามไปด้วยเขาได้มีโอกาส ได้มาเจอกับอาจารย์ชิมซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่มทรศรีวิชัยณปัจจุบันเนี่ยเรามีตู้ฟักไข่อัจฉริยะที่ได้ร่วมมือกับมทรศรีวิชัยเนี่ย มันสามารถฟักได้เกือบ 100% ก็ทำให้เรามีการลดต้นทุนและที่สำคัญเนี่ยเราสามารถกระจายลูกไก่ไปให้พี่น้องในชุมชนได้เลี้ยงเพื่อสร้าง อาชีพ ให้เป็นรายได้เสริมให้กับพี่น้องในชุมชน
โดยตู้ฟักไข่ตัวนี้นะคะก็จะนอกจากมีระบบการฟักอัตโนมัติแล้วนะคะ เราก็ยังมีในเรื่องของแอปพลิเคชันนะคะเพื่อช่วยลดภาระการดูแลตู้ฟักในแต่ละวันนะคะ เนื่องจากว่าเราทราบว่าชุมชนเขาหลักนี้นะคะ อาชีพหลักของชุมชนก็คือการทำสวนยางสวนปาล์มเกษตรกร ฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยบางทีเกษตรกรก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลตู้ฟักไข่เท่าที่ควรนะคะ ทีนี้เมื่อเราใช้แอปพลิเคชันช่วยเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เตือนเวลาตู้มีปัญหา รวมทั้งการ record ข้อมูล ซึ่งจะช่วยทำให้ทั้งนักวิจัยและก็ เกษตรกรเนี่ยค่ะได้ทราบปัญหาในระหว่างการฟัก โดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความชื้นของตู้นะตลอดการทำงานนะซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญเพื่อนำไปวิเคราะห์ประสิทธิภาพการฟักออกในครั้งถัดไปนะคะซึ่งในการทำงานครั้งนี้เนี่ยผลการฟักเนี่ยเราพบว่ามันสามารถที่จะช่วยให้อัตราการฟักออกนี้ดีขึ้นจาก 30-40% ที่ผู้ใหญ่ได้พูดไว้เนี่ยก็ขึ้นประมาณ 85% นะคะ ของการฟักออก และที่สำคัญก็คือตลอดที่เราทำดำเนินโครงการในหมู่บ้านเนี่ยมามีจำนวนไก่ดำเพิ่มขึ้น 120% นะคะเป็น จำนวนไก่ที่เพิ่มขึ้นให้เกษตรกรได้เลี้ยงค่ะ